สวัสดีครับ วันนี้มาเจอก้องดีเซลครับผม นี่เลยครับก็จัดมาอีกตามเคยครับ ล้อแม็กนะ นี่ครับก็สั่งมาใส่ลูกเวฟครับ ให้เหมือนกับคันดำคันนุ ทำไมถึงซื้อล้อล่ะครับก็เนื่องจากอันนี้แหละครับ ล้อนี้ชุดที่2แล้วนะผมซื้อมาครับ สนิมขึ้นจริงๆครับ ดูครับ ดูครับสนิมโอ้โหกลางเลยอ่ะผมก็เลยคิดว่าไม่เอาแล้วครับแบบ ซีลวด เอาแบบมีเนียมแบบ ล้อดีกว่าล้อไอ้แม็กนี่แหละจบเลยครับ ตัดปัญหาการเป็นสนิมนะ ผมก็ได้มารุ่นนี้เลยครับไม่ใช่ของ Racing Boy นะราคา ถ้าปกติของเขานะปกติอยู่ที่พันเกือบ 1,400 นะแต่ผมได้ส่วนลดมาเหลือ935 บาท2 วงนะครับไม่ใช่วงเดียว2 <laughs> วงนะครับ ก็ถามว่าถูกไหม ถูกครับ ถามว่าใช้งานได้ไหมก็มาลองดูกันสักตั้งแต่ราคาปกติก็มันอยู่ที่พันกับ 1,400 นั่นแหละครับแต่ว่าผมได้ลดนะเหมือนกับเก้าอี้ของผมนั่นแหละธรรมดามันอยู่ที่ 1,600 แต่ผมได้มา900ก็เหมือนลด 300-400 ประมาณนั้นแหละครับ ก็ลูกเวฟของผมก็เกือบจะ20 ปีแล้วก็ชุดที่2ผมก็เลยว่ากะว่าจะ ใส่ล้อแบบแม็กดีกว่ามาดูกันมาแกะพร้อมๆกันครับ มาแกะพร้อมๆกันมาครับ แกะพร้อมๆกันมาดูกันว่า จะเนียบไหมนั่น นี่ พัสดุกล่องก็มีราสีดีนะ นี่ครับ นี่ใบ ผมสั่งเป็นสีดำไปนะ สีดำไปครับ มาดูล้อหน้าก่อนมา นี่ ดูงานครับ ถามว่าสวยไหมก็ระดับหนึ่งครับ ผมเอาแบบไม่ใช่แบบกลึงเงานะ ผมเลือกแบบด้านๆแบบนี้ เนื่องจากถ้าว่าเป็นเงาเนี่ยมันจะเป็นขี้เกลือ ผมก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่านี่ครับแบบด้านๆมา นี่ ก็ต้องรักษาดูแลกันหน่อยนะ ก็มาใช้งานนะ ถามว่างานเป็นไงบ้างมาตั้งเทียบให้ดูกันเลยว่าล้อหน้ากับล้อหลังเลยครับ ก็ข้อดีก็คือเราไม่ต้องไป ซื้อลูกปืนอะไรเพิ่มนะก็เขาแถมมาให้ทั้งชุดเลยทั้งหน้าทั้งหลังก็มีลูกปืนมาให้เรียบร้อยนี่ครับ นี่ มาดูกัน ดูงานครับ นี่ ล้อหน้า ขอบ 17 นะครับ เป็นขอบ 17 ผมสั่งเป็นของ เวฟ100นี่ครับมันจะมีบอกไว้เวฟ100เวฟ100แต่ไม่ใช่เวฟ100ตัวแรกนะแต่ตัวนี้เวฟ100ยูบ็อกต้องสั่งดูด้วยนะว่าของพี่เนี่ยจะเป็นดัมหรือเป็นดิสแต่ของผมเนี่ยสั่งเป็นดัมมันราคามันจะสูงกว่าหน่อยนึงแต่ถ้าเป็นดัมหน้าดิสหน้าดัมหลังดัมอ่ะ ก็จะถูกกว่า800กว่าบาทเอง ใช่ครับถูกกว่า ก็ผมแบบนี้มันก็ราคามันจะสูงกว่าหน่อยนึง แต่ถ้าแบบสีทั้งหมดก็800ครับ แบบสีทั้งหมดนะไม่มีแววแบบนี้800แต่ผมคิดว่าถ้ามันดำทั้งหมดเนี่ยมันจะทึบเหมือนกับเวฟ110ที่เขาแถมมากับรถแบบนี้มันจะทึบผมก็เลย หาแบบ ยังไงเดียครับแววๆหน่อย สวยๆลูกปืนก็แถมมาก็นี่ครับ นี่ลูกปืน สวยๆเลยครับงาน รุ่นนี้เลยเอลนี่แหละครับไม่ใช่ Racing Boy นะถ้า Racing Boy ก็ของพ่อผมครับ Racing Boy ราคาก็อาจจะสูงสักหน่อย มาแกะกันครับแกะตรงนี้เลย นี่ แกะไปนี่ลูกปืน แกะไป นี่ครับ ก็ถามว่า เนื้องานนะครับดูกันรอบๆนะ เนื้องาน กลึงมาก็ ถามว่าเต็มร้อยไหมก็ 70% แล้วกัน 70-80% ระดับหนึ่งครับสวยๆเนียนๆนี่ เดี๋ยวต้อง ถอดล้อถอดยางมาใส่นะ ชอบเลยครับ สวยดีเลยครับ น้องไปเอาครีมมาหน่อยดิครีมตัวใหม่ที่อยู่ที่เพิ่งซื้อมาชุดใหญ่เลยชุดใหญ่ นี่ครับ นี่ งาน สวยๆเลย เนียบๆ ก็แล้วแต่ราคานะ นี่เอาตัวนี้ครีมออกคีบออกเลยตัวนี้ ปากแหลมนี่ คีบไป คีบออกมาเลยครับมันพลาสติกมันติดอยู่ ออกมา นี่ครับ นี่ลูกปืน ก็แถมมาทั้งชุดนะไม่ต้องไปถอดของเก่ามาใส่ครับก็เอาของใหม่ใส่ทั้งดุ้นไปเลย นี่ทั้งหน้าทั้งหลัง ใครที่ว่าชอบล้อแม็กชอบใครว่า เป็นสนิม ไม่เป็นแล้วครับรอบนี้ ไม่เป็นสนิม 1,000,000% แล้วครับ ไม่เป็นสนิม100 ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วครับนี่ งานสวยๆ นี่ ก็ ถามว่า ใครชอบแบบผมบ้าง ใครใช้ลูกเวฟอยู่บ้างแบบนี้ดีกว่า ใครใช้ลูกเวฟอยู่บ้างของผมครับ นี่ สวยๆเลย เดี๋ยวก่อนใส่นะผมจะอัดจระบีน็อตล้อ ตอนถอดน็อตล้อเนี่ยครับต้องใช้ประแจตอกเลยแหละ ยากไหม หรือง่ายก็ลองดูกัน คลิปต่อไปเนี่ยครับผมจะมาสาธิตการใส่นะ ว่าจะยากหรือง่ายก็อุปกรณ์ของผมก็มีครบนะ มีถังลม เล็ก ตัวขัดยางน็อตอะไรก็คือมีครบหมด ขาดอย่างเดียวครับ ล้อหลังครับยางล้อหลังผมไม่ได้ซื้อนะผมก็ซื้อยางล้อหน้าใหม่มาของกุ๊ดไลท์ครับ ยี่ห้อเดิมครับผมรักกุ๊ดไลท์ครับรถยนต์ก็กุ๊ดไลท์รถเครื่องก็กุ๊ดไลท์ครับนี่ กุ๊ดไลท์กุ๊ดไลท์นี่ครับดูครับนี่ กุ๊ดไลท์ นี่ดูงานครับ ทีแรกว่าจะสั่งสีขาวนะนึกอีกทีรักษายากเอาสีดำดีกว่า สีดำรักษาง่ายดีลองดูครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ คอมเมนต์ได้ด้วยนะว่าใครเคยใช้ แม็กรุ่นนี้แล้วใช้ดีหรือไม่ดียังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย เผื่อ ใครเคยลองใช้ดูแล้วว่า ดีหรือไม่ดีครับก็ประมาณนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะ คอมเมนต์ด้วยนะครับว่า ชอบแบบไหน ดิสหรือล้อแม็ก ถ้าล้อแม็กสนิมไม่มีทางเด็ดขึ้นเด็ดขาดครับ100 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ